เดี๋ยววันนี้ลุงรวยจะเอาข่ายมาลง ตามป่าตามเขาเรา จะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลุยกัน เป็นป่าดงใหญ่ ป่าดงป่าดิบชื้น เป็นคลองน้ำยาวไปนู่น ยาวไปนู่น เดี๋ยวลุงก็จะเอา เอาข่ายลงให้ดู ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เอาใส่เสร็จแล้ว เราได้ลงขายไว้เรียบร้อย จะติดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน ดูปู โอ้ปลาวิ่งให้เป็นผ่านหมดนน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 น พยายามขายกัน จะถูกสักตัวไหม จะได้ตัวไหม โอ้น้ำมันแรง น้ำมันแรงไปหน่อย ไม่ติดโอ้แต่ปลาเยอะจริงๆ น้ำมันแรงน้ำมันแรง ขายแล้วลอยหมดเลย น้ำแรงมากน้ำแรงมาก เนี่ยลุงไว้ก็ จะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาหาปูหาปลากัน หาอยู่หากินกัน เป็นป่าชื้นป่าดงดิบ ปูก็เยอะปลาก็เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่า จะมีกับข้าวกันไหมวันนี้ ไปลุยกันเลย เป็นป่าดิบชื้น เป็นป่าดง อากาศเย็น หนาว น้ำก็เย็นเย็น หาดูสิ มีปูมีปลากันไหม รอยปู รอยปูปลาปลาวิ่งให้เป็นพ่านหมด ขายแล้วไม่ไม่ติด น้ำมันแรงเกิน น้ำมันแรงเกิน ดูสิดูสิ น้ำก็เย็นเย็นน้ำก็หนาว โอ้ยป่าป่าไม่ติดข่ายเลย น้ำมันไหลแรงไปหน่อย ป่า โอ้วิ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย ดูสิดูสิ มีติดไหม เอาเอามีติดตัวมีติดตัวนึงมีติดตัวนึง ยังดียังดี โอ้ติดเหมือนกันนี่นะ ติดเหมือนกันนี่นะ ตรงนี้น้ำก็ลึก ลึกหน่อย น้ำก็เย็นเย็น อืม เป็นป่าเขา อากาศก็เย็นมากน้ำก็เย็น มีตัวอีกไหมมีตัวอีกไหม มีตัวอีกไหมมีตัวอีกไหม น้ำมันไหลแรง นี่นี่ นี่ รอยปูมันอยู่ในนี่ นี่ นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาดู จะมีตัวไหมมีตัวไหม มีตัวไหม ไม่มีตัว นี่นี่ เป็นเป็นขุยเป็นขุยอยู่ใต้หลืบหินเนี่ย มีหรือเปล่า ไม่มี เป็นป่าไม้ป่าไม้ใหญ่ ป่าดง ป่าดงชื้นดิบชื้น ดูสิดูสิ ดูปูสิ ดูปูหินสิมีไหม อากาศเริ่มเย็น อากาศเย็นมากๆ ครับก็ชมบรรยากาศกันไปด้วย หาปูหาปลากันไปด้วย เป็นหาดทราย ที่พักผ่อนโอ้ปลา ตรงนี้น้ำก็ลึก ปลาก็เยอะ วิ่งเป็นกลุ่มเป็นผงเป็นผงเลย โอ้ปลา โอ้ โอ้เป็นฝูงเป็นฝูงเลย โอ้ ขึ้นมาข้างบนนี่ปลาเยอะ แต่น้ำมันชักจะไหลแรงหน่อย วิ่งให้เส้นสร้างหมด โอ้บรรยากาศลมเย็น ตามป่าตามเขา โอ้ป่าเยอะมากๆวิ่งกันเป็นฝูงเลย ดูปูดูปลากันไป นี่เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย เขาเรียกลูกอะไร ลูกอะไรลูกชะบ้าหรือไง นี่ เป็นลูกไม้ มันเป็นลูกไม้ ลูกชะบ้าลูกชะบาก็ไม่รู้ นี่นี่โอ้ปลา วิ่งอยู่ตาม ตามโขดหิน เออแต่น้ำมัน น้ำมันไหลแรง ไข่เราคงไม่ติด ดูปูที่มีไหม ไม่มี โอ้โหบรรยากาศ หนาวอากาศเริ่มหนาวเข้ามาที่ เข้ามาป่าดงลึกก็เริ่มหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นลงเย็นลง โอ้วังนี้ เป็นวังเลยนะเนี่ย ข่ายมาลง น่าจะมีปลาเยอะ ดูที่ดูปูสิ ไม่มีตัว นี่นี่เป็นวังใหญ่ น้ำลึกหน่อย เราจะหาปูสักหน่อย จะมีไหม นี่นี่ นี่รูปู นี่รอยปูมันทำรูนี่ นี่ นี่เป็นเป็นขุยเป็นขุย แต่ไม่รู้ตัวไปไหนโอ้โหกบกบลูกกบ อ่ะ หายแล้ว นี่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  จะเจอตัวหรือเปล่า นี่ปูมันต้องอยู่ตามหินตาม ซอกหิน เอ๊ะไม่เจอตัววะ ไม่รู้ไปไหน นี่นี่รอย มีรอยมีร่องรอย มีร่องรอยหิน มีร่องรอยปู เอ๊ะตัวหาย ไม่มีตัว นี่นี่นี่ นี่รอย คล้ายๆรอยปู ไม่มีตัว โอ้โหนู่นขึ้นไป เข้ามาลึกก็ยิ่งอากาศเย็น โอ้โหตรงนี้เป็นหน้าผาชัน สูง ปลาวิ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย เดี๋ยวไปยามขายเรา ไปยามขายเรา จะติดหรือเปล่า ดูสิ จะได้ไปทำกับข้าวมั่ง รอยปูก็เยอะ ตามโขดหินน่าจะมีปู มีแต่ปลาแต่ไม่มีปู ปลาก็จับไม่ได้ น้ำ ไหลแรงไปหน่อย จะเอาข่ายมาลงก็ลงไม่ได้ น้ำลึก ไปทางน้ำตื้นๆสักหน่อย น้ำลึกแถวนี้ โอ้นู่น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 ปลา เป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย น้ำลึกแต่น้ำลึก ไปพยายามขายกัน ต้นไม้ก็สูง กระรอก นู่นนก กระรอกก็มี จะมีตัวติดอีกไหม จะมีตัวติดอีกไหม ดูซิดูที โอ้น้ำมันไหลแรงไปหน่อย ไม่ติดเลย น้ำไหลแรง ลองดูซิดูซิมีอีกไหม อาหาสองตัวเลยตรงนี้ นี่นี่ นี่ อ้าว อ้าวอย่างนี้ก็ กับข้าว มีอีกสิ ดูอีกสิดูอีกสิ โอ้โหปลาวิ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย แต่มันไม่ติดน้ำมันไหลแรง ครับแล้วก็มีกับข้าวแล้ววันเนี้ย ละ โอเค อย่างน้อยเราก็มีกับข้าวกันแล้ววันนี้ ครับแล้วก็ขอบคุณขอบใจ แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำ แต่ลุงรวยมีคลิปใหม่ๆก็จะได้เจอกันอีก ลุงรวยก็ ขอบ๊ายบายไว้เพียงเท่านี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว บ๊ายบาย